มาครับกราบสวัสดีงามครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับกับลุงเบิร์ดนะครับ บาวล้านนา Channel ทาง YouTube นะครับ แล้วก็กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์บาวล้านนา ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ วันนี้เมนู น้ำยาป่าปลาดุกนะครับ เครื่องครัวเขาก็เตรียมเรียบร้อย โยนใส่ในหม้อครับ แล้วเอาไปต้มนะครับ โยนใส่เรียบร้อย มีพริกมีข่ามีกระชายอย่างนี้ครับ ง่ายๆต้มกับปลาดุก เปิดไฟต้มทิ้งไว้นะครับ เรามันเดือดมันซุกแล้วครับมาโขลกรวมกัน มาดูความเดือดครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ต้มมันสุกๆไปก่อนนะครับ ครับ เทครับ ลองเอา หมูนี้ไปตำ เอาพริกเอาปลาแกะปลานะครับ นี่ครับ
แกะเอาเนื้อปลาเนาะ
แกะเอาเนื้อปลาไป
เรียบร้อย
มันจะเป็น น้ำข้างล่างนะครับ ไปต้มครับ นะครับ เอาไปต้ม ใส่นี่
ชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลานะครับ ครับอย่างเงี้ยก็ปลาแขก
ก็เหลือ
วันนี้เขาใส่ก้อนเลือดด้วยเนาะ
นั่น
คือสูตรนี่สูตรมาตายตัวนะครับ เดี๋ยวเอาก้อนเลือดใส่ตัวนี้ครับ
แล้วแต่คนชอบเนาะ
แล้วแต่คนชอบ ชอบอย่างก็ใส่ได้ไปได้เลยครับ ต้นหอมนะครับ เราจะใส่ตอนซุกและตอนสุดท้ายนะครับ เราจะเอาเครื่องครัวพวกนี้ครับ ไปตำครับ แยกตำ ตำเสร็จจะเอาไปใส่ในน้ำ ที่ต้มปลาต้มเครื่องไว้นะครับ ปลาแขกกำลัง สับ ก้อนเลือด ใส่ เดี๋ยวไปต้มครับลูกชิ้นปลานะครับ ในน้ำต้ม ของเรา แล้วแต่ความชอบนะครับเนอะใส่นักใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลย
บ้านนี้มักเลือดก้อนเนาะ
ก้อนเลือดใส่เยอะอร่อย สมมติเลยปะใครถึงก้อนเลยหมดถึงก้อนเลย
ใส่หมดเลยเนาะ ก้อนเลยเนาะ
เนี่ย มา
โอเคนะ
ใส่ในน้ำต้มนะครับ ใส่ในน้ำต้มของเรานะครับ น้ำต้มที่เขาต้มปลาไว้เมื่อกี้ต้มเครื่อง ใส่ลงไปเลยครับ นะครับใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาโขลกมาตำตัวนี้ครับ แกะปลา
ถ้า แกะป่าแต่เนื้อเนาะ
เอาแต่เนื้อกระดูกกับก้างเอาข่วงนะครับ
โอ้ยฮ้อน ฮ้อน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 
เดี๋ยวรอแกะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาโขลกให้ดูครับ มาครับตำเครื่องครับใส่ลงไปเลยป้าแขก นี่ใส่ลงไปเลย ตะไคร้ที่เขาหั่นไปซอยไปเพราะว่าเขาไม่ต้องได้มาหั่นทีหลังครับ ตำ ใบมะกรูดออกสิป้าแขก ใบมะกรูดเขาลอยเอา ตะกี้ตอนต้มน้ำนะครับ ลุงเบิร์ดลืมใบมะกรูดใส่ทีหลังได้แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคตำนะครับ เนี่ยครับ กำลังจะใส่เนื้อปลาลงไปครับ เนื้อปลาดุกนะครับที่เราต้ม ใส่ลงไป
แกะเอาแต่เนื้อลงไปเนาะ
แค่เอาแต่เนื้อนะครับ เนื้อกับหนังเนาะไปแค่เนาะ
อืม
โขลก ให้มันเข้ากันนะครับจนละเอียด น้ำยาป่าปลาดุกของเรา น่าจะเผ็ดครับวันนี้ ใส่พริกแบบ เยอะมาก แต่ต้องเผ็ดๆลำดี ถ้าแบบเผ็ดมันไม่ลำนะครับไม่ถึงใจไม่สะใจ นี่ครับพริกของเขาครับ เสร็จดีเรียบร้อยแล้ว ต้นหอมนะครับ มีกระถั่วฝักยาวนะครับวันนี้ครับ ถั่วงอกนะครับ เราจะกินกับผักของเราวันนี้ เดี๋ยวใส่เนื้อปลาแข็งเนอะ
ไปเลย
ใส่เลยมา เป็นปลาแข็งใส่เลย
นี่เนาะ
ใส่ลงไปเลย นี่นะครับ น่ากินเนาะ
คุณแล้วละเอียดดีมาก คน
คนนะครับ น้ำยาป่าของเขา สีสันหน้าตา สุดท้ายนี้เอาต้นหอมใส่ครับ
เนาะ
ประมาณนี้นะครับ ใส่ต้นหอมได้ครับป้าแขกใส่เลย
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยสุกแล้วเรียบร้อย ต้นหอมใส่นะครับ
คือว่าเครื่องเขามันเรียบร้อยสุกแล้วนะหมดแล้วนะเนาะ
สุกแล้วหมดแล้ว ใส่ต้นหอมนะครับลงไปเป็นอันเสร็จพิธีครับ เรียกกระตักกินตักเสิร์ฟไปเลยครับนี่ครับ
นะ
สีสันหน้าตาเป็นไง เหมาะขนาดไหน นะครับ
เด็ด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 
ถือว่าเด็ดนะครับนี่ครับ ก้อนเลือดลูกชิ้นปลานะครับ
บางคนมักตีนก็ใส่ตีนไก่เนาะ
ใส่ตีนไก่ก็ได้น่าจะชอบ เรียบร้อยครับ ดูผักของเราครับสดๆเลยครับ ถั่วงอก ถั่วฝักยาวนะครับ ขนมจีน สุดยอดครับ มาครับมาครับ ขนมจีนนะครับ วันนี้ขนมจีนน้ำยาปลานะครับเนื้อปลาดุกครับมาครับมือสั่นเรามือน้องเบิร์ด นี่ครับดูความน่ากิน เจียวเลย สีสันหน้าตาครับละเอียดมาก กินกับผักครับมาครับมาครับไปเข้าด้วยกันครับ ครับสวัสดีงามครับมาครับ ตะเกียบนะครับเนื้อน้องเบิร์ดแจ้ตะเกียบ จอน ช้อนยาวนะครับ นี่เป็นผักสด กินเลย
เหมาะ
พอครับ เน็ต ลูกชิ้นปลาครับ ก้อนเลือด เด้งๆเลย ใส่น้ำปลาลงไปจับนะครับ
ลง
เยอะน้ำปลาด้วย ออนน้ำปลาหน่อยนึง มันหอม ผัก
ลงค่ะ
เข้าแล้วเหงื่อออกครับเต็มหน้า ไปนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวนั่งอย่างเป็นที่อายเปิ้นแต่
เข้าเหงื่อออกไปเพราะเรากำลังกายเนาะ
มือมหาสั้นนะเนาะ มันจานอย่างไงนะ มันคิดถึงเวลาแรงเลยดู
ขยับเวลาเข้ามาแล้วกัน
ถ้าสั้นมาแรงแบบยางนะครับเนาะ สันสู้
สันคา โธ่ยังก็จะแบบมดนะลุงเนาะ เล่นหมดจานเลยนี่
ความจริงมันต้องมี กะหล่ำ
ใจหัวเราะ
ผักชีลาว
หัวเราะพา
โหระพา
หอมด้วนกันกับล้ำนะ
แม่น สะระแหน่
อืม อืม งามลุง
เฮ็ดได้จุ่มได้ เกลี้ยงเลย ไม่แตกหรอก ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์น้องเบิร์ดด้วยครับไปแล้วครับกราบสวัสดีงามครับ